สวัสดีกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหมดทุกคน สำหรับคลิป EP นี้ผมจะมาอธิบายเสริมอยู่เกี่ยวกับการใช้ งานเว็บไซต์ขุดอัตโนมัติก็คือ FastMiner นะครับ ซึ่งผมใช้มาหลายวันแล้ว ก็คือตัวนี้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้เพื่อนๆได้ติดตามด้วยกัน พอเข้ามาหน้าตาระบบมันก็จะยังไม่ขุดนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่ แต่สำหรับของแอดนี่มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันขุดแบบนี้ เนื่องจากว่าแอดได้ใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากที่เพื่อนๆที่คอมเมนต์มาว่ามันยังสามารถใช้ได้หรือว่าถอนได้อยู่ไหมมันก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแรกๆมันจะมี แฮกขุดอยู่ตรงนี้เนี่ยจะได้อยู่ 3,000 นะครับ 3,000 CPU จากการลงชื่อเข้าไซต์หรือว่าสมัครเข้ามาใหม่ เปิดผ่านแอป Telegram นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้น 3,000 อยู่ตรงนี้ให้เรากดไปที่ รูปแท็ก ก็คืออยู่ฝั่ง ขวามือนี่ตรงนี้กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมา ให้เราเข้าร่วมกลุ่ม Community ประมาณนี้ แล้วก็เข้าร่วมจอยกลุ่ม Telegram ทางการนะ จากนั้นเราก็กดเข้าไปตรงหน้าตรงกลาง ก็คือตรงนี้ตรง Miner นี่แล้ว CPU ของเราก็จะเพิ่ม ขึ้นมา เครื่องขึ้นมา 3,000 ใช่ไหม ข้างบนนี่มันจะกด Start เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ เราก็กดเริ่มต้น Start นะมันก็จะมี เวลานับถอยหลังแบบนี้ 12 ชั่วโมงนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปขุดนะมันก็เป็นการขุดทันทีแบบนี้ สำหรับ EP นี้ก็ เพื่อนๆก็สอบถามมาว่ามันยังถอนได้อยู่ไหมก็ไม่ยากนะครับสำหรับก่อนที่เราจะถอน ให้เรากด exchange hash ที่เราขุดได้ก็คือตรงนี้ กดที่รูปวงกลม ปุ๊บเนี่ยของแอดนี่มี 1,800 ใช่ไหม มันจะบอกว่า 100 แฮกเท่ากับ 1 FMT จากนั้นกด exchange สีส้ม ก็ได้อยู่ 18 FMT แล้วก็สามารถถอนได้ จากนั้นเรากดมาที่ withdraw ตรงนี้ กดไป จากนั้น มันจะมี4สกุลเหรียญให้เราเลือกถอน ของแอดนี่จะถอนเป็น BEP ก็คือถอนเป็น Binance เครือข่ายของ BEP 20 ขั้นต่ำ 17 FMT ของแอดนี่มี 18 ก็ สามารถถอนได้แล้ว จากนั้นเรากดไปที่เหรียญ Binance ของเรา มันจะคำนวณให้เราเลยว่าเราถอน 18 FMT นี่เราจะได้อยู่ 0.000172 BNB นะครับ ส่วนประวัติการถอน ก็จะเป็นอยู่ข้างล่างนี่ แอดได้ถอน ผ่านมาก็ 4 ครั้ง เมื่อวานแอดก็ถอนนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยว ก็ไม่ยาก ผมจะเข้าไปใน Binance ก่อน เมื่อเราเข้ามาใน Binance ของเราเราก็จะเห็น ที่ ฝากเงินก็คือ Deposit เรากดเข้าไป เพื่อไปเอาที่อยู่ BNB จากนั้นก็ เจอแล้วก็คือตัวนี้ BNB จากนั้นเลือกอันแรกเลย Smart Chain กดคัดลอก จากนั้นเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ กดค้างวางที่อยู่ลงไป จากนั้น เรากด Confirm มันก็จะขึ้น Processing แบบนี้นะครับ แป๊บเดียว อันนี้มันเป็นสัญญา Smart Contract นะครับ ถอนแป๊บเดียวก็เข้าเลยครับทุกคน ก็ไม่ต้องรอช้า เนี่ย จากนั้นเราก็รอ มันขึ้นสักครู่หนึ่ง แล้วมันก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามาใน Binance แล้วก็กดมาดู หน้าตรงกลางตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ แบบนี้ สำหรับผู้ที่อยากเพิ่มแฮชขุด แล้วก็กดมาที่ power ตรงนี้ power นี่ มันก็จะขึ้นโซแบบนี้ ตัวนี้สำหรับตัวนี้มันก็ขึ้น 3 US ในถ้าเราซื้อนะ เราก็จะได้แฮชขุดประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นขุดรายวันมันจ่ายให้เรา 461 ขุดไป 3 วันก็ 4 32 ก็สามารถถอนเป็นเหรียญไลท์คอยได้นะครับ ก็ ถือว่า ดีอยู่ แต่ตัวที่มันล็อกอยู่ข้างล่าง ถ้าเรากดลงไปปุ๊บ มันก็จะโซยอดขึ้นให้เราเห็น ตัวนี้ก็จะเป็น 24 เหรียญราคานะ ก็ประมาณนี้ แล้วเราเข้าไปเช็คก่อนว่ายอดเข้าหรือยัง รอสักครู่ กดกลับก่อน กดมาด้านข้าง แอดเช็คดูก่อน 0.00 เท่าไหร่นะ ยอดตรงนี้ 0.00171 BNB นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ปกติสำหรับ ขุดผ่าน FastMiner หากเพื่อนๆสนใจลองเอาไปใช้ดูก็สมัครได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่